สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมีนาพาฟินชาแนลนะคะ
บอกว่า
วันนี้เราก็จะมาทำลาบนะคะ
กินลาบหมูจะมีโชคมีลาภค่ะ
สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ เอาหมูไปรวนก่อนนะคะ
ให้สุก
แล้วก็ใส่หอมนะคะ ใครจะใส่ก็ใส่นะคะ หอม ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ
ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ
แล้วก็ผักชีด้วยนะคะ ต่อไปก็เราจะมาใส่ข้าวคั่วกันนะคะ ใส่ตามปริมาณที่ชอบก็ได้นะคะข้าวคั่วเสร็จก็คนนะคะ
ถ้าใครชอบเครื่องในก็ใส่หนังเครื่องในตับอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
ค่ะก็ต่อไปจะเป็นพริกป่นนะคะ
อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเผ็ด
ค่ะ พอนะคะแค่นี้ นี่นะคะก็คนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู
เอาลองชิมดูสิคะ
ลาบหมูนะคะ ชิมกันนะคะ อืมก็จะหอมกลิ่นเครื่องในนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
เราลอง
แล้วก็
ใส่น้ำปลาอะไรเพิ่มไหมหรือว่ายังไงพอดีแล้วใช่ไหมคะ
พอดีแล้วค่ะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ
อืม โอเค
งั้นวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ปิดยัง